สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์ที่เจ็ดนะคะ เราก็จะ เรียนกันต่อในหน่วยที่สองนะคะ ก็คือ วัยรุ่นกับการเจริญเติบโตตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ในหัวข้อเรื่องเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเด็กไทย อาจจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเด็กไทย กระทรวงสาธารณสุข ได้มีกำหนดให้น้ำหนักตัวเป็นตัวชี้วัดทางด้านสุขภาพของบุคคล การที่บุคคลจะมีสุขภาพดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับน้ำหนักน้ำหนักตัวเป็นสำคัญนะคะนักเรียน ว่าเหมาะสมหรือไม่กับวัยและส่วนสูงของตนเอง เกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเด็กไทย อ่าแล้วก็จะเรียนกันอยู่สองหัวข้อนะคะ ก็คือ ความหมายและคำจำกัดความของน้ำหนักและส่วนสูง อ่า น้ำหนักเนี่ยหมายถึงน้ำหนักรวมที่ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ได้แก่ไขมัน กล้ามเนื้อ อวัยวะต่างๆ โครงกระดูก และของเหลวภายในร่างกาย อ่า น้ำหนักปกติเนี่ยจะหมายถึงน้ำหนักของบุคคลนะคะ ที่สัมพันธ์กับอายุ ส่วนสูง และโครงสร้างของร่างกาย ต่อไปก็คือน้ำหนักผิดปกตินะคะ จะหมายถึงน้ำหนักของบุคคลที่ไม่สัมพันธ์กับอายุ ส่วนสูง และโครงสร้างของร่างกายตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ อ่า ก็คือ จะมีส่วนนะคะ ทำให้ร่างกายเนี่ยผิดปกติคือ อ้วนหรือผอมเกินไป และส่งผลกระทบให้กับสุขภาพของบุคคลได้ ต่อไปนะคะ ส่วนสูงหมายถึงความยาวของร่างกายตั้งแต่ส่วนบนของศีรษะ ลงมาถึงฝ่าเท้านะคะ ส่วนสูงเนี่ยเป็นเครื่องชี้วัดการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกาย โดยส่วนสูงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ และหยุดเมื่ออยู่ เมื่ออยู่ในช่วงวัยรุ่นตอนปลายนั่นเอง อ่า ช่วงวัยรุ่นตอนปลายนะคะ ก็คือ ช่วงม.ปลายนะคะ หรือช่วง อายุถึง สิบแปด ปีค่ะ สอง น้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ อ่า น้ำหนักและส่วนสูงนะคะ ได้ถูกนำมาใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานในการเปรียบเทียบ เพื่อวิเคราะห์ภาวะการเจริญเติบโตของวัยรุ่น ว่ามีการเจริญเติบโต หรือมีพัฒนาการตามเกณฑ์มาตรฐานที่ควรจะเป็นหรือไม่ หากไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ก็จะประเมินได้ว่าอยู่ในสภาวะเสี่ยงนะคะ หรือมีปัญหาทางสุขภาพ โดยจะต้องดำเนินการแก้ไข เพื่อให้มีการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่ต่อเนื่อง เหมาะสมกับเพศและวัยต่อไป อ่า โดยเกณฑ์มาตรฐานนะคะ จะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ อาจจะคืออะไรก็ไปดูกันเลยค่ะ เกณฑ์มาตรฐานของน้ำหนักและส่วนสูงนะคะที่ครูกล่าวไปเมื่อสไลด์ที่แล้วนะคะ ว่ามีอยู่สองรูปแบบก็คือ หนึ่งนะคะ เกณฑ์มาตรฐานที่เป็นข้อมูลตัวเลข อ่าจะเป็นการแสดงข้อมูลนะคะออกมาเป็นตัวเลขนะคะว่าในกลุ่มอายุต่างๆนั้นเนี่ยควรมีน้ำหนักและส่วนสูงอยู่ในระดับใด จึงจะเหมาะสมและไม่เหมาะสม โดยใช้ข้อมูลเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งได้กล่าวถึงน้ำหนักนะคะและส่วนสูงของเด็กวัยเรียนและวัยรุ่น นับตั้งแต่อายุ เจ็ด ปีนะคะถึง สิบเก้า ปี เนื่องจากเป็นช่วงวัยที่มีการเจริญเติบโตและพัฒนาการทางด้านต่างๆนะคะที่ต่อเนื่องกัน อ่าเดี๋ยวครูจะให้เราดูนะคะ ตารางของเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตนะคะ ที่เป็นข้อมูลตัวเลขค่ะ อ่าอันนี้คือตารางเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตนะคะ ของช่วงอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบเก้า ปีนั่นเอง อ่าเราก็จะมาดูช่วงอายุของนักเรียนกันนะคะ ก็คือนักเรียนอยู่มหนึ่งนะคะ ก็คือจะอายุประมาณ สิบสาม ปี อ่าแล้วก็จะมาดูในช่วงช่องอายุนะคะ ก็ สิบสาม ต่อไปมาดูเพศค่ะ อ่าเอาของเพศชายก่อนนะคะ เพศชายนะคะ น้ำหนักควรอยู่ในช่วง สามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์ นะคะ ถึง ห้าสิบสี่จุดหกศูนย์ กิโลกรัมค่ะ ส่วนสูงนะคะก็คืออยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบจุดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสี่ศูนย์ เซนติเมตรนะคะ ต่อไปมาดูของเพศหญิงนะคะ อ่าอายุ สิบสาม ปี อ่าดูช่องเพศหญิง น้ำหนักควรอยู่ในช่วง สามสิบสาม กิโลกรัม ถึง ห้าสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ กิโลกรัม อ่าต่อไปส่วนสูงนะคะ ควรอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ จุดสองศูนย์ เซนติเมตรนะคะ อ่า ถ้าใครนะคะไม่ได้น้ำหนักและส่วนสูงนะคะ อยู่ในตามเกณฑ์นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงหรือมีปัญหาทางสุขภาพนะคะ ต้องดำเนินการแก้ไขด้วยนะคะ นักเรียนเพื่อให้มีการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่ต่อเนื่องค่ะ ต่อไปนะคะ เกณฑ์มาตรฐานอย่างที่สองนะคะ ก็คือ เกณฑ์มาตรฐานที่เป็นกราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตค่ะ อ่า ก็เป็นการนำข้อมูลตัวเลขนะคะ มาแสดงด้วยกราฟ โดยจุดข้อมูลต่างๆลงบนกราฟ แล้วเชื่อมโยงข้อมูลแต่ละจุด เพื่อแสดงถึงระดับการเจริญเติบโต และแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดทำกราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตของเพศชายและเพศหญิงในช่วงอายุ ห้าถึงสิบแปด ปีนะคะ ใช้ในการประเมินการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเด็กวัยเรียนและวัยรุ่น เพื่อให้รู้จักรักษาสุขภาพของตนเองนะคะ อ่า กราฟจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อ่า เรามาดูกราฟแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตของเพศชายนะคะ ในช่วงอายุ ห้าถึงสิบแปด ปีกันค่ะนักเรียน อ่า สมมุตินะคะว่านักเรียนน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ นักเรียนก็ดูกราฟทางแนวตั้งนะคะ ก็คือ อ่า ดูตรงที่น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม อ่า แล้วจากนั้นนักเรียนส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ ก็คือให้ดูแนวนอนนะคะ หาเลข หนึ่งร้อยหกสิบ เลย อ่า แล้วเราก็ไล่ไปดูนะคะ น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม ไล่มาจนถึงน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบ อ่า จะได้อะไรคะนักเรียน อยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วนนะคะนักเรียน อ่า ต่อไปนะคะ ลองมาดูนะคะ ส่วนสูงนะคะ ตามเกณฑ์อายุนะคะนักเรียน เมื่อกี้ครูบอกว่านักเรียนชาย อ่า ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหม เราก็ไล่ไปดูกันนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้เราอายุ อ่า สิบสาม ปีนะคะ ก็คือไล่ไป หนึ่งร้อยหกสิบ ไล่ไปจนถึงอายุ สิบสาม ปีนะคะ ก็คือสูงตามเกณฑ์นะคะ ส่วนสูงอยู่ตามเกณฑ์ ต่อไปน้ำหนักนะคะ ครูบอกว่าเมื่อกี้คือน้ำหนัก ห้าสิบ นะคะ ก็ดูในแนวตั้งนะคะ น้ำหนัก ห้าสิบ อ่า แล้วก็ดูที่แนวนอนนะคะ อายุ สิบสาม ปี อ่า เราก็ไล่ไป น้ำหนัก ห้าสิบ ถึงอายุ สิบสาม อ่า น้ำหนักตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะ นักเรียน อ่า ต่อไปเราไปดูของเพศหญิงกันค่ะ อ่า อันนี้คือกราฟแสดงเกณฑ์นะคะ อ้างอิงการเจริญเติบโตของเพศหญิงนะคะ อายุ ห้าถึงสิบแปด ปี อ่า ให้นักเรียนดูกราฟด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะ อ่า สมมุตินะคะ นักเรียนหญิงคนหนึ่ง น้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัมนะคะ อ่า ก็ดูที่แนวตั้ง อ่า หาเลข ห้าสิบห้า อ่า ส่วนสูง ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ อ่า แล้วก็ไล่ดูแนวนอนนะคะ หาเลข หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อ่า แล้วก็ตรงขึ้นไปนะคะ ถึงน้ำหนักที่ ห้าสิบห้า อ่า ว่าจุดจะอยู่ตรงไหน อ่า ห้าสิบห้า อ่า จุดนะคะยังอยู่ในช่วงสมส่วนนะคะ ก็คือยังสมส่วนมาตรฐานอยู่นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูส่วนสูงตามเกณฑ์อายุกันนะคะ นักเรียน อ่า เมื่อกี้ครูบอกว่าเด็กหญิงคนหนึ่ง ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะคะ แล้วก็ดู หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ที่แนวตั้ง อ่า แล้วก็ไล่มาหาอายุของตนเองนะคะ ก็คืออายุ สิบสาม ปี อ่า ส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานนะคะ นักเรียน อ่า ต่อไปนะคะ น้ำหนักตามเกณฑ์อายุนะคะ นักเรียนก็จะดู น้ำหนัก ห้าสิบห้า ไล่ไปจนถึงอายุ สิบสาม ปี อ่า ก็คือน้ำหนักค่อนข้างมากแล้วนะคะ นักเรียน ก็สรุปได้อย่างนี้ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะว่า ใครจะให้ประเมินในแบบไหน ถ้าประเมินน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงก็จะใช้กราฟทางซ้ายมือนะคะ นักเรียน แต่ถ้าประเมินส่วนสูงตามเกณฑ์อายุหรือน้ำหนักตามเกณฑ์อายุ เราก็จะดูกราฟด้านขวามือนะคะ นักเรียน อ่า ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ น้ำหนักตามเกณฑ์อายุ เราดูด้านขวามือ ส่วนน้ำหนักตามเกณฑ์อายุ ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุจะอยู่ซ้ายมือนะคะ นักเรียน การประเมินการเจริญเติบโตและพัฒนาการทางร่างกาย จะมีอยู่สามวิธีนะคะ ก็คือ หนึ่ง การประเมินน้ำหนักตามเกณฑ์อายุ เป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักที่ควรจะเป็นตามช่วงอายุต่างๆ สอง การประเมินส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ เป็นการเปรียบเทียบส่วนสูงที่ควรจะเป็นตามช่วงอายุต่างๆ สาม การประเมินน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงนะคะ ส่วนใหญ่ก็ในวงการแพทย์นะคะ จะนิยมใช้ค่าดัชนีมวลกายนะคะ Body Mass Index หรือว่าค่า บี เอ็ม ไอ นั่นเอง อ่า ในการประเมินเนี่ย ซึ่งใช้ประเมินภาวะอ้วนและผอมในผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป โดยมีสูตรคำนวณดังนี้ค่ะ ก็คือดัชนีมวลกาย หรือที่เรียกว่า บี เอ็ม ไอ นั่นเอง อ่ะ เท่ากับน้ำหนักตัว ส่วนด้วยส่วนสูงยกกำลังสองนะคะ น้ำหนักตัวเราจะใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ ส่วนสูงเราจะใช้หน่วยเป็นเมตรค่ะ การประเมินน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงนะคะ โดยใช้ดัชนีมวลกาย อ่า เกณฑ์ของ บี เอ็ม ไอ นะคะ ก็คือ น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ก็จะเท่ากับค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ จะน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า อ่า แต่ถ้าปกตินะคะ ค่า บี เอ็ม ไอ จะเท่ากับ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ถ้าน้ำหนักเกินนะคะ ค่า บี เอ็ม ไอ จะเท่ากับ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ถ้าอ้วนนะคะ ค่า บี เอ็ม ไอ จะเท่ากับ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบ เก้าจุดเก้า นะคะ ถ้าอ้วนมากก็คือค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ จะเท่ากับ สามสิบ นะคะ หรือมากกว่า สามสิบ นั่นเอง อ่ะตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนมีน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม และสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร ดัชนีมวลกายนะคะ ก็คือเอาสูตรจาก พอยท์ ที่แล้วนะคะ ลงมาเลยนะคะ ก็คือ น้ำหนักตัวนะคะ ก็คือน้ำหนัก หกสิบ อ่า หน่วยเป็นกิโลกรัมถูกแล้ว ต่อไปนะคะ ส่วนสูงเขาบอกว่าสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ก็คือทำให้เป็นเมตรนะคะ ก็คือใส่จุดลงไปหนึ่งจุด ก็คือ หนึ่งจุดห้าห้า นะคะ ยกกำลังสองนั่นเอง อ่ะ พอ เราคำนวณเสร็จนะคะ ก็คือค่าดัชนีมวลกาย ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสามเก้า นะคะ แสดงว่านักเรียนเนี่ยมีน้ำหนักตัวอยู่ในระดับอ้วนนะคะ ก็คือเราดูในตารางได้เลย อืม ก็ค่า ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะคะ ก็คืออยู่ในระดับอ้วนนั่นเอง อ่า การบ้านเรื่องเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเด็กไทยนะคะ นักเรียน ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเขียนโจทย์และตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือจะมีอยู่สองข้อค่ะ ก็อย่าลืมเขียนวันเดือนปีนะคะ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ นักเรียน ไม่งั้นครูจะไม่ทราบนะคะว่าเป็นงานของใคร ก็ส่งลงในอัลบั้มนะคะ งานที่เจ็ดของห้องตนเองนะคะ นักเรียน การบ้านการออกกำลังกายนะคะ เพื่อสุขภาพ ก็คือครูจะให้นักเรียนเนี่ยถ่ายคลิปวิดีโอการออกกำลังกายนะคะ ท่าใดก็ได้สามท่า ท่าละสิบห้าครั้ง ส่งลงในไลน์กลุ่มวิชาพละศึกษานะคะ ก็คือ ในสามท่าเนี่ยให้นักเรียนถ่ายไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ ลงในคลิปวิดีโอ อ่า แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพและล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ นักเรียน สัปดาห์นี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย